ดีค่ะ BWS นะคะ วันนี้นักเรียนบุญยวาสวิทยาลัย ระดับชั้นม สอง ของเรา สิบเจ็ด ห้องเรียน เรามาเห็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งนี้ พวกเรามองสิคะว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะทำที่โรงเรียนของเราทำได้
ได้
เพราะอะไรคะทำไมถึงคิดว่าทำได้
มันพื้นที่มันก็ไม่ได้ใช้มากมันก็พอดี
ไม่ได้ใช้พื้นที่มากแล้วมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ก็โครงสร้างมีเหล็ก แล้วก็มีเถาวัลย์ไต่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 เถาวัลย์ไต่ไต่
อ๋อ แล้วมีพันไม้กี่ชนิดลองนับสิ
หนึ่งสองสาม
ห้าชนิดค่ะ
ห้าหก
และมันจะต้องปลูกด้วยหัวใจหรือเปล่า
ปลูกด้วยความรักค่ะ
ป้าปรบมือปลูกด้วยความรักปรบมือด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นเราเห็นด้วยไหมว่าควรจะเนรมิตสิ่งนี้ที่โรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยของเราในปีนี้ค่ะ
เห็นด้วย เห็นด้วย
อ้าวนะคะ สวัสดีค่ะ